หมกแป๊ดสวัสดีค่ะ ดีดมากเลยวันนี้นะคะ วันนี้ก็คลิปนี้ก็นั่นแหละ 51 55 มาดูหมูมืดกันนะคะ หรือหมูชาโด เขาบอกว่าแรงแรง เอ้เราก็ลองใช้แล้วไม่เห็นแรงเลย ก็เลยมาดูนะคะว่าที่เขาใช้แล้วแรงเขาใช้ step ไหนนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ หมูชาโดนี่จะเป็นแบบ damage เน้นแบบ ATK หนักๆนะคะ คีไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่นั่นแหละ ไปลองสู้ดูนะคะว่าหมูชาโดเขาสู้ยังไงนะคะ อันดับแรกนะคะ รู้สึกว่าหมูชาโดเนี่ยเขาจะใช้ skill เป็น skill เนี้ยก่อน skill เนี่ยปุ๊บ เพิ่มคีย์ให้ตัวเองใช่ปะ แล้วก็เอ้ยต้องใช้ skill หมูนี่ก่อน หมูชมพูเป็น skill ร่างสามหมูชมพูเพื่อเพิ่มแบบนี้ นี่ถ้า ulti แล้วยังไง เดี๋ยวลอง ulti ดูสิ นี่เขาใช้แค่ skill ร่างสามนะคะหมูชาโดอะแต่แพทจะลองใช้ skill ร่าง ulti ดูจะแรงไหม ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่ได้แย่นะ ก็ไม่ได้แย่นะ ชาโดร่าง ulti จริงๆเขาไม่ได้ใช้ร่าง ulti กันนะคะ แต่มันเบานะร่าง ulti อ่ะเขาใช้แค่ร่างเขาใช้ส่วนมากเขาใช้ร่างสามกันอะ skill อะถึงจะแรงอะ ก็ได้อยู่แต่ว่าเบาอ่ะอู้แต่อู้ ดูเวลานะดูเวลาถ้าแรงไม่แรงตัวไหนแรงไม่แรงดูเวลานะเราจบด่านภายในเวลากี่นาทีนะคะ คี800สุดยอด แล้วดูดิหลอด mana วิ่งเร็วมากค่ะคุณ ulti หมูชาโดเนี่ยเพิ่มหลอด mana แบบให้มันเพิ่มให้มันเร็วขึ้นนะเขาเรียกว่าเพิ่ม speed ให้เรานะคะ มาลองใหม่มาลองใหม่ ใช้แค่ skill 3ของหมูชมพูแล้วก็หมูชาโดค่ะ มันคือเทคนิคที่เขาใช้กันนะคะ ทำให้มันแรงอะค่ะ มาดูซิมาอย่างนี่ไงมาแล้วมาแล้ว นี่ skill 3ปึ๊บ เพิ่ม damage ให้ทีมเรา แล้วก็ใช้หมูชาโดเพิ่มคีย์ให้ทีม แล้วก็ตีหลังตีแผงหลัง โบะก็ไม่คีย์อ่ะ เพิ่มคีย์แต่ไงไม่คีย์นะ เอาใหม่ เพิ่ม damage ใหม่คุณเพิ่ม damage ใหม่ คือคีย์เราน้อยด้วยไงประเด็นอะ ไม่คีย์เลยอ่ะคุณ ใช่เหรอ ไอ้หมูโอ้โหคีย์5,000โอ้ถ้าคีย์นี่คือแบบจบเลยนะ โอ้ถ้าคีย์นี่คือจบเลยนะ หมูชาโดของจริงอยู่นะคุณ เดี๋ยวถ้าคีย์จบเลยเนี่ย โอ้ยจบเลย2 นาที 40 วิเหลือเวลา2 นาที 40 วิเฮ้ยจบเฉย หมูชาโดถ้าคีนี่คือโหดมากเลยคุณ แต่คียากมากเลยอะคีละ150 กว่าแต่ยังไม่ค่อยได้คีเลยอะ ขอสักทีนะ ต้องลองสัก3 รอบใช่ไหมถึงจะเข้าท่าเข้าทางอะนะคะ มาชนะนะนี่แค่ใช้ skill แค่นี้นะ งั้นลองนี่ ลดเกาะ ลดเกาะแล้วก็คีดูลดเกาะแล้วก็ตีดูจะเป็นยังไง นี่ลดเกาะหักเกาะแล้วอุ้ยเกาะหักมาเลยแล้วก็นี่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว combo นี้ เพิ่มพลังโจมตีหมู่แล้วก็ให้ชาโดคีให้ชาโดตีหลังบวกคีตีหลังยังไงว่าไง แตกไหม5,200 5,200ไม่น้อยนะคุณ5,200ไม่น้อยนะ5,100ไม่น้อยนะ5,100ก็ไม่น้อย5,100ไม่น้อยจัดอีกซิจัดอีกซิ ยังไง โอ้โหไม่คีเลย โอ้โหดาบคี buff คีมี buff คีมี3 อันแต่ไม่คีเลยหมูชาโดคีน้อยมาก buff คีมีเพื่ออะไรอะคุณ โอ้ ไม่อยากจะเชื่อเลยหมูชาโดผมนะยังชอบล่ะ เอาอีกสักตาไหมหมูชาโดอะคุณ อีกสักตาเอามาเอาใหม่เอาใหม่ โอเคมาแล้วแรก มันไม่คีถ้ามันคีมันจะโอ้โหดอยู่นะเนี่ย หมูใส่ฟ้าแล้วก็หมูชาโดคีหลังโบะคี5,000เห็นไหมถ้าคีคือจบเลย เดี๋ยวจัดการหมูนี้ก่อน ให้ลดเกาะก่อน ลดเกาะ มีคีอยู่ ulti ได้ไหม ulti หมูชาโดได้ไหมเนี่ยไม่ได้เอา skill นี้ก็ได้ buff คียังอยู่ buff คียังอยู่ โบะโอ้1,700อะเนาะถ้าไม่คี1,700ก็เบานะตี1,700แต่ skill ดีเดียวแต่อย่าลืมนะคะนี่แค่ skill ร่าง3นะ skill ร่าง3ไม่ใช่ skill ulti นะคะอุ้ยเบาอ่ะคุณ skill ร่าง3ค่ะใช้ skill ulti ไม่นะคะ มันแพ้ทางปะเนี่ย ก็ไม่ได้แพ้ทางนะ โอ้คีเยอะมากแต่ไม่คีเลยแม่ นั่นแหละค่ะนะคะประมาณนี้นะคะสำหรับหมูชาโดนะคะจริงๆควรจะเอา status พื้นฐานอะเป็น ATK แล้วก็ ATK เต็ม ATK คือ50บวกแล้วก็คี50บวกขึ้นนะคะก็จะโหดแต่ก็จะคีบ่อยหน่อยนะคะถึงจะมี damage buff คีนะคะหมูชาโดก็ไม่รอดนะนี่คือคี152คือคี 30% นะคะ buff อีก 50% น่าจะเป็น15ก็จะเป็น 45% โอกาสคี 45% ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ แต่ก็ประมาณนี้ค่ะวิธีการใช้หมูชาโดนะก็ไม่แรงเท่าไหร่เลยสำหรับป้าแพทว่านะคะสำหรับเพื่อนคิดว่ายังไงนะก็ลองหา คีกับ ATK เยอะๆมาแล้วกันนะคะ ให้มัน 50 บวกขึ้น 55 ขึ้นก็ยังดีนะคะ ATK 55 เป็น stat พื้นฐานนะ แล้วก็คี55 ก็จะน่าโหดขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยชาวหมูของเราสำหรับวันนี้หมูแป๊ดลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊าย